เอาละครับก็ มาอยู่กับผมนะครับ KNS.caster นะครับ แล้วเรามาอยู่ในเกม Hero Network นะครับหรือเกม Hon นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีการฮุกให้โดนนะครับ แล้วก็ combo อะไรต่างๆของ Devour นะครับ ก็เล่นในโหมดฝึกซ้อมนะครับ ไม่ได้ไปเล่นกับคนอื่นเขา ก็ไม่โหดนะครับ ผมจะสอนวิธีการฮุกนะครับ มีทดลองคืออารักนานะครับ ฮุกยังไงให้โดนนะครับ ก็มีหลายสถานการณ์นะครับ ที่เรา อาจจะฮุกไม่โดน เดินมาแบบนี้ครับ ก็กะไปเลยนะครับว่าตรงนี้ มันจะมีโอกาสโดนมากกว่านะครับ เขาอาจจะเดินซิกแซกหน่อยนะครับ อ๋อกะระยะเขาเอานะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ มันก็จะมี อัตราการฮุกสำเร็จนะครับ 50% นะครับ แบบนี้ครับ ไม่ดักหน้านะครับ ไม่ฮุกดักมันครับ เราต้องฮุกดักครับ ค่อยจะถูกนะครับ ในอีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็น่าจะอยู่แถวป่านะครับ ในป่าแบบนี้ เดี๋ยวปิดมุมมอง เอาไม่เห็นเลย เอาใหม่ครับ ในมุมมองแบบนี้นะครับ
If I could, I would devour time and space.
ใช่เราอาจจะยืนอยู่แบบนี้นะครับ แล้วเจอเขาไปตัดรูนมาครับ อาจจะไปหลบในป่านะครับ ที่เราไม่เห็นเขาออกมาตีคลิปแถวนี้นะครับ อาจจะยืนซื้อของอะไรก็ได้ครับ แล้วกาดยาฮุกกลับมาเลยครับ อันนี้โกงเอานะครับ อันนี้มีแมปครับ แล้วฮุกโดน นะครับ ก็มีอัตราฮุกให้ดูกันแล้วนะครับ ซึ่งมันจะง่ายขึ้นนะครับ แล้วมาดูใน skill 2นะครับ skill 2เนี่ยก็ combo กับ skill hook กับ skill ดูดได้นะครับ ดึงมาแบบนี้ ก็ไล่ตีเลยนะครับแบบนี้ ทำไมเป็นแบบนี้วะ ครับได้หมดนะครับ หรือว่าเขา ตี creep ฟาร์มอยู่เนี่ย เราก็ได้เฮดใช่ไหมครับ ก็ ดึงดูดแล้วก็ กด skill 2อึ๊บ นะครับ combo ได้ทุก skill นะครับ จะทำการ เนิร์ดนะครับ ติดสถานะเนิร์ดนะครับ จึงจะวิ่งช้าลงนั่นเอง อ๋อ ก็รอ combo skill ดูนะครับ ก็ รอกันได้ นะครับ เราน่าจะกดตอนที่มันมาถึงแล้วละ ระหว่างนี้
What is full?
เอามาต่อกันเลยครับ
I'm getting there.
ก็ การ combo skill แรกกับ ulti นะครับ ซึ่งเราจะ hook มาแล้ว กัดทันทีเลยนะครับโดยที่ยังไม่ถึงตัวเรานะครับ ลองดูครับ ตึ๊บ
Oh, a snack.
โอ้เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิคนะไอ้ห่า นะครับ ก็ดึงมา เนี่ยครับ ยังไม่ถึงตัวเรานะครับ เกือบจะถึงแล้วแต่ก็ไม่ถึงครับ นะครับ ก็เป็นฮีโร่ที่ถึกและบึกบึนนะครับ carry ก็ได้แทงก็ได้นะครับ อ๋ออะไรวะเนี่ย ก็ได้หมดครับ
I'm never satisfied.
Avatar นี่ก็สวยนะครับ เป็น Devour 8 bit นะครับ Paku Devourer นั่นเอง ซึ่งผมก็ น่าจะโดเพื่อนมาเล่นนะครับ
What is full?
ก็ เทคนิคง่ายๆนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ มันอาจจะมีเทคนิคอื่นก็ได้นะครับ ก็ไปลองดูนะครับ caster เก่งๆนะครับ อ๋อดังๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ เล่น Hon กันเล็กๆน้อยๆนะครับ เอามา เผยแพร่กันดูนะครับ เผื่อใครอยากจะลองเล่น Devour ดูนะครับ ก็ คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ ขอฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามไปเลยนะครับ ก็ติดตามช่องของผมนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ครับ เย้ อ๋ออ๋อ